อู
ขอเสียง
ไม่ครับ
เสียงอยู่สายเสีย
เออ
ง ปรบมือต้อนรับแห้งแห้
ครับแห้งแห
เอ้อ
ง
ง
เอามาแล้วครับแม่อู
ช่วยผม ใจแห้ง ให้
รอ
มีแห้งเฮือต่อ จำได้
ไอ้บอล
บ่นอ ร้านที่ชื่อ
ร้านที่ชื่อปาปอ
เออ วันนี้กลับมารับใช้ แฟนจ๋าโปรดช่วยส่งหน่อย
ไอ
ทางเดินยากแสน ถ้าหาก เอฟ ซี บ่ซอย ขอแรงใจหน่อย น้อยๆยังไง
น้อยน้อยก็ให้นานนาน
เย้ เอ้า น้อยๆแล้วก็อะไร น้อยๆแต่ให้นานๆต้องมีลูกเอื้อนครับผม
สวัสดีครับแม่อูมาแล้วครับบุญเหลือครับผม
ครับผม
ลองแล้วครับเพลงประจำร้าน
ครับอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวดำดำดำ